Lifelong Learning ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส ทุกช่วงวัยของชีวิตคือการเรียนรู้ เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส เป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชนในท้องถิ่นและชุมชนใกล้เคียง ร่วมสร้างสังคมอุดมปัญญา และสร้างบรรยากาศให้เป็นห้องสมุดมีชีวิต จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กนักเรียน นักศึกษา เยาวชน และประชาชนทั่วไป เพื่อปลูกฝังให้มีนิสัยรักการอ่านและศึกษาด้วยตัวเองตลอดชีวิต การเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง โดยเริ่มต้นจากความอยากรู้ในเรื่องนั้น และเราต้องการหาความรู้หรือหาคำตอบด้วยตัวเอง เรื่องที่อยากรู้นั้นไม่จำเป็นต้องนั่งเรียนในห้องเรียน ไม่จำเป็นต้องเอาความรู้ไปใช้ในการสอบ แต่อาจจะเป็นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เสริมทักษะบางอย่าง หรือเพื่อให้เราสนุกกับการได้ลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากโลกที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงทุกวัน และไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ทุกคนสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด นั่นคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส ได้มีการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ผ่านทาง Facebook TikTok เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมกิจกรรม เช่น กิจกรรม DIY เทียนเจล มีการสาธิตการทำเทียนเจล พร้อมคู่มือวิธีการทำ ผู้ใช้บริการสามารถทำเองได้ จะมาหนึ่งคนหรือมาเป็นกลุ่ม สามารถทำกิจกรรม DIY ได้ และสามารถพัฒนาตัวเอง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ได้อีกด้วย เพื่อให้ก้าวทันเทคโนโลยียุคดิจิทัล จึงได้นำเทคโนโลยี QR Code มาเสริมในการส่งเสริมการอ่าน และเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส เป็น Digital Library ศูนย์การเรียนรู้ทุกช่วงวัย เพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง เข้าถึงหนังสือออนไลน์ แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ ได้สะดวกและง่ายขึ้น เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา นอกจากแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาสแล้ว ยังมีอุทยานแห่งการเรียนรู้ สกร.จังหวัดนราธิวาสอีกด้วย ในรูปแบบนิทรรศการวันสำคัญต่างๆของประจำเดือน เพื่อส่งเสริมการอ่านให้แก่ผู้ที่เข้ามาติดต่อราชการ และนักศึกษาที่เข้ามาพบกลุ่ม ตามศาลาบริเวณโดยรอบ สกร.จังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาสยังมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รถโมบายเคลื่อนที่ หรือห้องสมุดเคลื่อนที่ไปยังโรงเรียนต่างๆ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาส เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และขยายโอกาสให้ประชาชนทุกช่วงวัย ทั้งในชุมชนเมือง และชุมชนชนบทที่ห่างไกล ได้เรียนรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิต จากกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้การบริการประชาชนทุกช่วงวัยได้อย่างกว้างขวางและทั่วถึง ได้รับประโยชน์มีความสุขกับการศึกษาเรียนรู้ สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง